ครับเกมนี้
แต้มแรกครับเป็นเกมส่งของสิริบุรพาครับเสิร์ฟมาช่องกลางครับ เปิดตัวยกเข้ามาแล้วลูกหนีเอาเลยครับยกไม่เข้าจุดครับจังหวะนี้ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
เป็นแต้มแรกของสิริบุรพาครับจากเกมเสิร์ฟครับ
เอาละครับดี
ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับใน รอบ8ทีมสุดท้ายทั้ง2ทีมนะครับทางด้านของสโมสรตำรวจเนี่ยพลิกมาในช่วงท้ายเกมเลยนะครับ
พร้อม
แล้วเล่นกันเต็มที่เลยนะครับ25
1-0
แต้มครับ
1-0 ครับแล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาอีกแล้วครับเปิดได้อยู่แล้วยกกลับเข้ามาแบบนี้แก้ตัวได้แล้วครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เป็นคะแนนตีเสมอนะครับของทีมสโมสรตำรวจนะครับ1-1นะครับในช่วง เริ่มเกมได้ไม่นานนะครับของเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศครับผู้ชนะจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
พร้อม
ส่วนผู้แพ้จะชิงอันดับ3นะครับ1-1ครับธนพลทรัพย์เย็นครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ
1 เท่า สิริบุรพาได้แต้ม
้เป็นแต้มครับของทางด้านทีม สิริบุรพา
เหมือนพื้นรองเท้าจะลื่นหรือเปล่าครับธนพลทรัพย์เย็นลูกเมื่อสักครู่นี้
พร้อม
มาชมเกมเสิร์ฟของจีนอุดรครับ
2-1
แล้วเสิร์ฟโอ้แล้วช่องกลางอีกแล้วครับ
ดี สิริบุรพาได้แต้ม
เจาะช่องกลางทั้งสองคนเลยนะครับผมเกมเสิร์ฟของกล้วยลูก แรกนี่ก็เข้าที่ช่องกลางเหมือนกันนะครับ แล้วมีผลถึง2แต้มเลยครับเกมเสิร์ฟช่องกลางในช่วงต้นเกมของสโมสรตำรวจครับ
เอาละครับใช่ครับต้องบอกว่าในช่วงเช้านี้เอาชนะทีมคาบีแอร์มาอย่างสนุกนะครับในจังหวะการเสิร์ฟเช่นเดียวกันครับลูกเสิร์ฟของเทวกุลลวิโรจน์ครับเสิร์ฟออกครับลูกนี้
พร้อม 3-1 ออก
เอาเลยครับเสิร์ฟเสียเองเหมือนกันครับผมสิริบุรพาลูกนี้ครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
มาชมเกมเสิร์ฟแรกในเกมนี้ของ สารวัตรต้นครับ
พร้อม
อดีตทีมชาติไทยนะพี่ต้นนะครับสมพรใจสิงหนนะครับ
2-3
สกอร์2-3ครับตามอยู่1แต้ม เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเจาะเข้าช่องกลางมาเหมือนกันครับเปิดได้ยกกลับมาที่จุดนัดพบแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ตัวทำคู่หน้าของทั้งคู่เองเนี่ยเป็นตัวเตะน่าจะเป็นดีกรีนักเรียนไทยทั้งคู่นะครับ
ถูกต้องครับก็เรียกได้ว่า เป็น นักตะกร้อที่กระโดดเทคตัวขึ้นได้สูงมากทีเดียวนะครับในจังหวะขึ้นฟาดนะครับ
พร้อม 4-2
4-2นะครับลูกเสิร์ฟของทีมสิริบุรพากับแสนไกลดาวเรืองครับจี้ไปใส่ทางด้านธนพลทรัพย์เย็นเปิดหัวจังหวะแรกสมพรใจสวนชงขึ้นมาครับเรียบร้อยครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เป็นคะแนนของทีมสโมสรตำรวจครับไล่มาเรื่อยๆแล้วครับ
เอาเลยครับเกมเปิดและเกมชงเริ่มกลับมาแล้วครับสโมสรตำรวจจังหวะเกมล็อกลูกนี้ครับ มาดูบ้างครับว่าเกมเสิร์ฟจะมีเสิร์ฟเอส
พร้อม
เหมือนทางด้านสิริบุรพาหรือเปล่าครับ
3-4
สกอร์3-4ครับ แล้วเสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องกลางมาครับเปิดแล้วยกขึ้นมาที่หน้าเน็ตแบบนี้ก็ 100% ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ก็ถือว่า ช่วงต้นเกมเนี่ยยังไม่กดดันอะไรกันมากนะในเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับ
ใช่ครับในสถานการณ์ที่ทั้งคู่ก็เรียกว่ายังรอการยืดให้เต็มที่ครับของร่างกายครับ
พร้อม
5-3
5-3นะครับเทวกุลวิโรจน์ครับจีดูดอนครับเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ครับเป็นคะแนนของสโมสรตำรวจไล่ขึ้นมาครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ก็ยังพยายามจะเลือกเจาะที่ช่องกลางเหมือนเดิมนะครับเกมเสิร์ฟลูกเมื่อสักครู่นี้ของจีนนะครับ แต่ว่าลูกนี้ไม่ข้ามเน็ตนะครับทำให้เป็นแต้มของสโมสรตำรวจนะครับ เดี๋ยวมาชมจังหวะเกมเสิร์ฟของสารวัตรต้นบ้างครับ
พร้อม 4-5
4-5 ครับ แล้วเสิร์ฟลูกนี้เจาะหน้าขวาครับเปิดหลุดนิดหน่อยแต่ยกกลับเข้ามาที่เดิมแบบนี้ก็ไว้ใจได้ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ก็ถือว่าแก้ตัวได้ดีครับถึงแม้ว่าเกมเปิดลูกแรกจะไม่ได้ดีนักนะครับผมก็กล้วยนะครับ
ครับคืออย่างต้องชมจังหวะการเสิร์ฟของสารวัตรต้นครับสมบูรณ์ใจสวนครับลูกมันพลิกเน็ตมาด้วยครับแต่ว่าจังหวะแก้ไขมาจากท้ายคอร์ตของน้องจีนครับให้กับแสนไกลดาวเรืองครับฟาดลงไป
พร้อม 6-4
6-4ครับแสนไกลดาวเรืองเสิร์ฟออกครับลูกนี้เอาละครับเป็นคะแนนของสโมสรตำรวจครับแต้มต่อแต้มครับจับตาดูให้ดีนะครับแฟนๆนะครับในช่วงต้นเกมครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ก็ถือว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเกมเสิร์ฟของสิริบุรพานี่เลือกที่จะเจาะช่องกลางหมดเลยนะครับ
พร้อม
ซึ่งก็ได้ผลมาแล้วเหมือนกันหลาย
5-6
ใช่ครับผม5-6ครับ
ลูกนะครับ
ตามอยู่1แต้มครับแล้วเสิร์ฟมาหน้าขวาเปิด ยกกลับเข้ามาที่หน้าเน็ตแบบนี้ก็ 100% ครับกล้วยท่วมโลก
สิริบุรพาได้แต้ม
ฉายานี้ต้องบอกว่าคือเป็นนักตะกร้อตัวเตะที่ชอบเตะท่วมบล็อกนะครับผม
ใช่ครับเจ้าตัวมีความมั่นใจมากทีเดียวครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
พร้อม 7-5
7-5ครับเทวกุลวิโรจน์ครับน้องจีนครับเสือไปยังเปิดหัวนะครับธนพลทรัพย์เย็นครับแจ็คร้อยแรงมาขึ้นมาสมพรใจสิงหนครับมาที่จุดเหมือนกันครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
นี่ครับ
เกมเตะลูกนี้ต้องบอกว่าร้อยแรงม้าจริงๆนะเจ้าแจ็ค ชงเข้า
เหมือนจะเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ
ใช่ครับชงเข้าที่จุดนี่ เตะใส่เต็มร้อยเลยครับ ดูครับจังหวะสอดตัวเข้าใต้ลูกลูกนี้ครับ
พร้อม 6-7
สกอร์6-7ครับ เกมเสิร์ฟของสอต้นเจาะช่องกลางงานเปิดได้ครับจีนยกส่งหน้าเน็ตมาแบบนี้ก็ 100% ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
เกมทำของสิริบุรพาตอนนี้ครับ
โอ้ต้องบอกว่าจังหวะชงของเทวกุลและวิโรจน์นี่เข้าจุดนัดพบจริงๆครับเหมือนกับว่า คู่นี้ซ้อมกันมานานทีเดียวครับโอ้โหแต่ว่าต้องชื่นชมครับในเกมรับครับ
พร้อม 8-6
คะแนนอยู่ที่8-6ครับเอาละครับแต้มของสโมสรตำรวจไล่ขึ้นมาครับแฟนๆที่รับชมครับทางเพจนะครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
Facebook Live ไทย PBS ครับแล้วก็ YouTube Channel ไทย PBS นะครับก็กดไลค์กดแชร์ครับรวมถึงทางด้านหน้าจอ โทรทัศน์ไทย PBS Digital HD นะครับรีโมทเป็นเลข3ครับส่งข้อความคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทาง @ThaiPBS นะครับ @ไลน์ไทย PBS ครับ
พร้อม
ค่อยๆขยับตามขึ้นมาครับสำหรับสโมสรตำรวจครับ
7-8
โอ้โห สวยงามครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ถือว่าเกมรับสิริบุรพาตอนนี้เนี่ยถือว่ายังแทบจะ 100% เลยนะครับผมมีจังหวะเปิดหลุดให้เห็นนะแต่ว่าลูกชงก็ยังกลับเข้าที่เดิมนะครับยังไม่ได้แต้มเพิ่มขึ้นมานะสำหรับสโมสรตำรวจนะครับ
พร้อม
มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ9-7ครับ
9 7
นำอยู่2แต้มแล้วออกเกมเสิร์ฟเข้าช่องกลางมีหลุดนิดหน่อยครับสารวัตรต้นยกกลับเข้ามาแบบนี้ก็ใส่เต็มข้อครับแจ็คร้อยแรงม้า
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เอาละครับเริ่มจับทางได้แล้วนะครับสำหรับสโมสรตำรวจนะครับเรียกว่าเป็นทีมที่ชอบแรงตายนะครับนี่ใครดูเกมเมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าโกงความตายมาได้นะครับสำหรับทีมสโมสรตำรวจนะครับในแบบที่สุดมันครับกับกองทัพบกนะครับ
พร้อม
คือถ้าฉีกหนีเขาไม่พอเนี่ยอย่าไปไว้ใจเขาเลยนะครับ
8 9
ครับผมนี่ครับอดีตทีมชาติไทยครับเล่นทีมชาติมา15 สมัย15 ปีแล้วนะต้องบอกกันนะอยู่ในวงการทีมชาตินี้มานานครับสมพรใจสิงห์ครับแต่ช็อตนี้เป็นแต้มของทีมสิริบูรพาครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
โอ้ลูกเสิร์ฟแต่ว่าต้นนี่มีทัดเน็ตไป1ครั้งนะครับที่เหลือนี่ถือว่าไม่ได้กดดันอะไรสิริบุรพามากนะเกมเสิร์ฟพี่ต้นนะครับ
พร้อม
มาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้
10 8
ของสิริบุรพาครับลูกกล้วย10-8แล้วเสิร์ฟท็อปตัดเข้าช่องกลางอีกแล้วครับ โยกกลับมาห่างนิดหน่อยไม่เป็นผลครับลูกนี้
สโมสรตำรวจได้แต้ม
จีนอุดรครับเทวกุลและวิโรจน์ที่เสียดายนะครับเจ้าตัวครับ เหมือนจะอยากเกี่ยวลูกทำของ ทางด้านธนพลทรัพย์เย็นครับแต่ว่าลูกมันแรงมากเลยครับนี่ครับแจ็คร้อยแรงมาครับ
คือก็เห็นลูกนี้ยกไปไกลนะนึกว่าแจ็คเองจะเปิดลูกออกมาไกลหน่อยนะครับแต่ว่าลูกนี้เตะปักเลยนะแจ็ค
พร้อม 9 10
ตามอยู่1แต้มครับ9-10ครับ แล้วเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหัวครับ หลุดหลังออกมาแบบนี้แต่ยังไม่เป็นผลครับ
สิริบุรพาได้แต้มในงานสลังครับ
แล้วก็สิริบุรพาขึ้นนำไป 11-9 นะครับแล้วก็เป็น
เปลี่ยนแดน
Technical Timeout นะครับระหว่างนี้ครับมีกิจกรรมนะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยโพสต์คลิปนะครับ
เวลาพักครับ
การฟาดตะกร้อการเตะตะกร้อนะครับที่เจ๋งๆของคุณนะครับผ่านทางเพจของเรานะครับเพจ Facebook ไทย PBS Live Sport นะครับเราจะมีโพสต์ของกิจกรรมนี้เนี่ยแปะไว้นะครับก็ให้โพสต์คลิปของคุณผู้ชมเนี่ยใต้คอมเมนต์นั้นนะครับลุ้นรับเสื้อ 10 รางวัลด้วยกันเพราะว่ามีคุณผู้ชมส่งมาถามว่าอยากได้เสื้อแบบที่เราใส่กันเนี่ยต้องทำยังไง
อยากได้เสื้อนะครับผมมีโอกาสแล้วนะครับสำหรับแฟนๆตะกร้อนะครับ
ครับผมจึง
ใครที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับผมโชว์ความสามารถกันได้เลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับนี่คือรายการดีๆครับที่สนับสนุนเข้ามาทางสติตะกร้อซูเปอร์แมตช์บายไทยพีเอสนะครับ
ครับผม
สำหรับแสนไกลดาวเรืองนี้ก็เก็บเคยมีชื่อนะครับเก็บตัวในแคมป์ทีมชาติไทยมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมปีที่ผ่านมานะโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับในการแข่งขันไทยลีกนะครับ
ครับ ต้องมาดูครับว่าความเก่าของสารวัตรต้นครับสมพรใจสวนครับแชมป์คิงคัพ17 สมัยครับ
เวลาพักครับสองทีมลงสนาม
เอเชียนเกม 3 สมัยครับแล้วก็ซีเกมอีก5 สมัยครับจะช่วยทีมสโมสรตำรวจกลับมาได้หรือไม่ครับใน
สิริบุรพาส่ง
ครับผม นี่คือคู่แรกเท่านั้นนะครับในรอบรองชนะเลิศครับ
โอ้โหคู่ที่2นี่น่าจะเดือดไม่แพ้
พร้อม
ดูเดือดมากครับ
กันนะครับผม เอาเลยครับ 11-9 ครับเกมเสิร์ฟของจีนลูกนี้ครับแล้วเสิร์ฟโอ
11-9
นี่ไงครับ
้
สโมสรตำรวจได้แต้ม
พยายามจะวัดที่เส้นซ้ายครับเกมเสิร์ฟลูกนี้แต่ไม่ข้ามครับ เอาเลยครับแต้มยังนำอยู่เลยครับสิริบูรพา
ครับผมตอนนี้
ต้องมาดูครับว่าจะมีลูกเปลี่ยนเกมจากทางด้านสโมสรตำรวจไหมครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
พร้อม 10-11
10-11 แต้มครับสมพรใจสิงห์หนครับเสือไปลุยยังเปิดหัวนะครับแสนไกลดาวเรืองเทวกุลวิโรจน์ชงมาหน้าเน็ตแสนไกลดาวเรืองครับโอ้โหไม่มีบล็อกนี้เตะสบายเลยครับเจ้ากล้วยครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ขอแค่ลูกลอยจริงๆนะตัวเตะวันนี้นะครับผมใส่ได้เต็มข้อแทบจะทุกลูกเลยเลยครับ เอาละครับมาดูเกมเสิร์ฟของกล้วยครับ
พร้อม 12-10
12-10 ครับ แล้วเสิร์ฟเท้าหัวเน็ตครับ ยังเอาไว้ได้อยู่ครับแจ็คแก้ตัวติด เกี่ยวขึ้นมาแล้วจีนครับสวมโอ้เสียมตัว มีโอกาส ยังไงครับ
โอ้โห
ออกครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
ลูกนี้นี่ผมถึงกับนั่งลุ้นแบบนั่งตัวเก่งเลยครับ
เอาแล้วครับ ใช่ครับผมว่าผมเชื่อเลยนะแฟนๆทางบ้านต้องลุ้นเลยจังหวะนี้ครับนี่ครับเจ้าจีนครับยิ้มเลยครับโอ้โห
โอ้โหคือมันหลายจังหวะมากนะลูกนี้นะครับ
ใช่ครับคือลุ้นกันนะครับ
ติดเกี่ยวไปติดเกี่ยวมานะครับแล้วสุดท้ายเป็นแจ็คนะครับที่กระโดดขึ้นมาแล้วแตะหยอดนะครับ
นี่ครับ
แต่ว่า จีนก็ยังเกือบจะแก้ไขได้แต่ว่าลูกนี้มันออกนะครับ
โอ้โหนี่ครับต้องชมครับธนพลทรัพย์เย็นครับแม่เหลี่ยมหยอดลูกนี้ครับแล้วก็แสนไกลโดยเลยที่แปรมาหลังสุดเลยนะครับแต่ว่าลูกมันออกไปครับ
เอาเลยครับ